สวัสดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ Random วันนี้เราจะมาดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นเขาคิด อย่างไรกับคุณณเวลานี้ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไร The Fool The Hierophant Ten of Pentacles Four of Wands Six of Swords เขาคิดอยากที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาคิดว่าเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่าที่ผ่านมาน่ะมันเหมือนกับความสัมพันธ์นี้ยังดูไม่ค่อยชัดเจนหรือยังดูไม่ค่อยมั่นคง ยังดูไม่ค่อยมีทิศทางเท่าไหร่ นะคะ แต่ตอนนี้เขาอยากจะเริ่มต้น แล้วเขาก็รู้ว่าเออความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีความเสี่ยงบางอย่างนะอย่างเช่นความเสี่ยงในเรื่องของเออถ้าตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบ มีใครบางคนที่จะต้องเจ็บหรือมันจะต้องแบบเสี่ยงกับการเสียอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะอย่างเช่นเออกระทบกับการงานการเงินหรือด้านอื่นๆอะไรก็ตามนะแต่เขาพร้อมที่จะเสี่ยงไปกับคุณในตอนนี้นะคะเขามีความรู้สึกว่าอยากปกป้องดูแลคุณ The Hierophant เขาอยากที่จะทำความสัมพันธ์นี้ให้มันถูกต้องให้มันมีความมั่นคง ให้มันมีอนาคต ที่ดีงาม เขาอยากที่จะให้ เรื่องราวความขัดแย้งระหว่างคุณกับเขาอะมันมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน นะคะเขามีการขอหรือว่า manifest นะหรือว่าอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่าเออให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความเป็นไปได้และมั่นคงสิบเหรียญ ให้มันมีในเรื่องของ สามารถที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมั่นคงมีความเป็น เป็นครอบครัวปึกแผ่นอยู่กันไปได้อย่างยาวนานยาวไกล นะคะมีลูกมีหลานมีทรัพย์สิน มีความมั่นคงในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวยอะไรแบบนั้นนะนะเนี่ยเหมือนกับแบบเออมี คนที่อยู่คู่กันนะคะภายใต้ความมั่นคง เนี่ยมีเหรียญมีเงินมีทองมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีลูกหลานอะไรแบบนั้นนะ นะคะเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าสี่ไม้ คือมีความรู้สึกว่าคุณนะเป็นคู่ของเขาเป็นเนื้อคู่ของเขา แล้วก็ อยากจะใช้เวลาทั้งชีวิตเนี้ยอยู่กับคุณอยากจะให้มีการแต่งงาน นะคะคือไพ่เนี่ยมีทั้งเอ่อเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการแต่งงานการเป็นครอบครัวนะคะ The Hierophant The uh, Ten of Pentacles แล้วก็ Four of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของการ ความมั่นคงการแต่งงานการมี commitment นะคะ แล้วถ้ายิ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะ เขาจะอยากมาหาคุณมากๆเลย เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะ แล้วในขณะเดียวกันนะเขาอยากที่จะ ให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะมันหมดไป นะคะ แล้วถ้าเขาแบบเหมือนกับมีปัญหากับคุณนะ หรือว่า ในลักษณะที่ คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปแล้วอะไรเงี้ย มันจะยังไม่จบ นะคะ เขาอยากที่จะพาคุณนะ ออกไปจากปัญหาต่างๆเหล่านั้น นะ แล้วก็เดินทางไปอยู่ด้วยกัน หรือว่าไปใช้ชีวิตร่วมกัน หรือว่ามีการเดินทางมาหากันอะไรแบบนี้นะ ต่อไปเราจะไปดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ เพิ่มเติมหรือว่า ความรู้สึกของเขาอยากบอกอยากทำอะไรเพิ่มเติมบ้าง Temperance Queen of Pentacles Nine of Cups Page of Pentacles Eight of Eight of Swords นะคะ มีผู้ที่เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธนูนะคะ แล้วก็ พฤษภ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะ อะไรที่มันเคยไม่ดีเขาอยากจะปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้น ตัวของเขาอ่ะเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไปในสู่ทิศทางที่ดีขึ้น เขาจะจัดสมดุลจัด balance ในชีวิตตัวเอง นะคะมีการเปลี่ยนแปลงมากๆเลย เขาเหมือนกับว่า เขาเห็นคุณเป็นหลักยึดที่มั่นคงสำหรับเขา นะคะ คุณเป็นคนที่สง่างามสำหรับเขาที่เขาอยากที่จะมามอบความรักให้กับคุณ Nine of Cups นะคะหรือว่าเขามีความรู้สึกเนี่ยคนใดคนหนึ่งเนี่ย นะคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่ มีความมั่นคง เป็นหลักยึดให้อีกกับอีกคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งก็อยากที่จะนำความรักมามอบให้ ฮะ เขาจะเริ่มต้นนะ จะเริ่มต้นทำให้มันเป็นไปได้เขากำลังพิจารณาอยู่ถึง สภาพปัญหาต่างๆที่ มันเคยทำให้เขาอะรู้สึก หาทางออกไม่เจอ แก้ปัญหาไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้เขาพยายามที่จะ หาวิธีทางที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้มันมีความเป็นไปได้มากขึ้น ให้มันมีการมาเริ่มต้น ด้วยกันที่ดีอีกครั้งหนึ่ง เขากำลังพิจารณาใน ข้อดีข้อเสียต่างๆนะคะ ของตัวเขาเองหรือของความสัมพันธ์เนี้ยเพื่อที่จะปรับแก้ แก้ไขเขาคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย บางอย่างที่มันเคยพันธนาการเขาไว้แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ เขาจะพยายามหาทาง ที่จะ เปลี่ยนมันให้เป็นไปได้ และข้อความในใจของเขาที่คุณไม่เคยรู้ก็คือ It's time for me to heal now. เขาใช้เวลานะในการที่จะ heal ตัวเองเยียวยาตัวเอง มันถึงเวลาสำหรับเขาแล้วที่ตอนนี้เขาต้องมานั่งเยียวยาตัวเองนะคะ Finding out the truth crush me. บางทีไอการที่แบบมันมีความจริงบางอย่างปรากฏขึ้นน่ะในความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ทำให้เขารู้สึก ถึงความ เจ็บปวดเสียใจนะคะ I knew exactly what I was doing. เขารู้ดีว่าเขาได้เคยทำอะไรลงไปในอดีตนะ อืม เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ Just being near you is intoxication. เขารู้ว่าการอยู่ใกล้คุณนะมันเป็นความสุขที่สุด อ่ะเพราะว่า อ่ามันทำให้เขาลืมเรื่องราวความทุกข์ความเศร้าหรือคุณแบบเยียวยาเขาได้นั่นเอง เอาละนี่ก็คือ ในอารมณ์ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ คุณสามารถติดต่อดูดวงเข้ามาได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆ ที่เรา จัดไว้นะคะในช่องนั่นเอง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดี แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ